สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่บูธ OPOR นะคะ เป็นเครื่องมือก่อสร้างค่ะ ที่ผู้รับเหมาเนี่ยใช้กันอย่างยาวนาน จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวลองมาดูกันเลยค่ะ และเครื่องตัวนี้นะคะ ก็เป็นเครื่องตัดจอยหรือเครื่องตัดถนนค่ะ มีให้เราเลือกหลายตัวเลยค่ะ และตัวเครื่องที่เขาประกอบไปจะเป็นเครื่อง Honda แท้เลยนะคะ มีทั้ง GX 160 ตัวนี้จะเป็น GX 390 แล้วก็จะมีเครื่องตัวใหญ่สุดเลยค่ะ ตัวนี้ GX 690 Honda แท้ และสำหรับเครื่องตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องดัดตัดมือถือค่ะ ที่สามารถตัดก็ได้ดัดก็ได้ หรือใครอยากจะได้เครื่องดัดตัวเล็กๆ ที่สามารถยก2คนไหวนะตัวนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเครื่องตัวใหญ่กันนะคะ ว่ามันจะใหญ่แค่ไหน ตัวนี้คือเครื่องดัดเหล็กตัวใหญ่ของแบรนด์ OPOR นะคะ ใหญ่มากจริงๆสองตัวนี้จะเป็นเครื่องตบดินค่ะสำหรับงานก่อสร้างยังไงก็ต้องได้ใช้ค่ะ เครื่องตบกระโดดก็มีนะคะ ตัวนี้สำหรับพื้นที่แคบๆค่ะ เครื่องปั่นไฟก็จะเหมาะสำหรับหน้างานที่ยังไฟฟ้าเข้าไม่ถึงตัวนี้สามารถช่วยได้ค่ะ เครื่องขัดแมลงปอแบรนด์ OPOR นะคะ ซึ่งเขาก็จะใช้เครื่อง Honda แท้เลยค่ะ ในการมาประกอบใส่ตัวนี้ ก็จะเป็นเครื่อง Honda GX 160 ค่ะ ยอดนิยมเลย ตัวนี้เป็นเครื่องตัดมือถือนะคะ สามารถเคลื่อนย้ายได้ แบรนด์ OPOR เขามีการผ่าให้ดูเห็นด้านในเลยนะคะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นหัวกะโหลกสูบน้ำที่เอาไปต่อเข้ากับปั๊มแช่สายอ่อนค่ะ นี่เลย ดูซีลเขาสิ ใส่ซีลไป4ตัวเลยค่ะทุกคน มีลูกปืน2ลูกเลยนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นคัดค่ะ คัดเครื่องตบดิน ผ่าให้ดูเห็นข้างในเลยว่าใช้วัสดุอะไรบ้าง แล้วก็ อุปกรณ์แข็งแรงทนทาน สลิงสายจี้ปูนค่ะ มีตั้งแต่ไซส์ 8 มิลนะคะ ไปใหญ่สุด 20 มิลเลยค่ะ แล้วก็ไอตัวนี้จะเป็นสายนอกของสายจี้ปูน ซึ่งเขาก็ผลิตเองนะคะ ของแบรนด์ OPOR ใครที่อยากรู้ว่าด้านในสายจี้ปูนมันเป็นยังไงนะคะ อันนี้เขาผ่าให้เราดูเลยค่ะสำหรับสายนอกเนี่ยนะคะเขาถักแบบแน่นหนาแล้วก็แข็งแรงมาก ในส่วนของตรงหัวดูตัวนี้จะใช้เป็นลูกปืนแบบ2แถวด้วยนะคะ แล้วก็เป็นแกนเขย่าค่ะ ตัวนี้ก็หัวอยู่ประมาณ 35 มิล ตัวหัวเขาก็เป็นการชุบแข็งสำหรับแกนตรงนี้มีการชุบแข็งมาด้วยค่ะ สังเกตว่าเกลียวเนี่ยเขาจะใช้เป็นเกลียวใหญ่ด้วยนะคะ และ จุดต่อการบีบตัวนี้นะจะเป็นตัวบีบสาย ซึ่งก็บีบเข้ากับสลิง อันนี้จะเป็นสลิงขนาด 10 มิล แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสายแบบเขี้ยวไดนาแพ็กซึ่งลูกปืน2ลูกไปเลยค่ะ ตรงนี้ ของเป็นของแบรนด์ OPOR ตัวสายก็มีขนาดหลายเมตรให้เราเลือกแล้วก็หัวมีหลายไซส์ตั้งแต่ 45 50 60 70 แล้วก็มีปั๊มแช่สายอ่อนด้วยนะคะ ตัวนี้ ท่อออกขนาด 3 นิ้ว แล้วเขาก็จะมีเครื่องสูบน้ำด้วยนะคะ ที่เป็นตัวเครื่อง Honda ชนกับปั๊ม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเปลือย โดยส่วนใหญ่เครื่องตัวนี้ก็จะเอาไปใส่กับโครงและทำเป็นเครื่องจี้ปูน แล้วแต่ว่าเจ้าไหนจะใช้เป็นเขี้ยวไดนาแพ็กหรือจะใช้เป็นแบบเดือย ตัวโครงก็เป็นของแบรนด์ OPOR ซึ่งลักษณะข้อดีของแบรนด์ OPOR ตัวโครงเขาจะมียางรองกันสั่นให้ด้วย เนี่ยนะคะแล้วก็ภายในงานก็จะมีราคาพิเศษให้ด้วยค่ะ ตัวนี้จากปกติอยู่ที่ 23,000 ก็ลดเหลือ 19,000 ไปเลยค่ะ ราคาพิเศษภายในงานเท่านั้นนะคะ ก็จะเป็นงานสถาปนิก68 ค่ะ ที่บูธ OPOR จะตั้งอยู่ที่เสา 7 ค่ะ สังเกตง่ายๆ ก็คือมองไปตรงเสานู่นนะคะจะนู่นอะ เสาตรงนู้นเห็นไหมจะมีเลข 7 ค่ะ แล้วก็ จะเป็นบูธ OPOR ตั้งอยู่ตรงนี้เลยค่ะ มีเครื่องมือจริงเขามีเครื่องมือเยอะกว่านี้มากเลยนะแบรนด์ OPOR แต่ที่เอามาจัดให้ในงานก็จะเป็นเครื่องมือ โดยส่วนใหญ่ที่ผู้รับเหมาเนี่ยจะต้องได้ใช้กันอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นกบกระโดดเครื่องตบดิน เครื่องตัดเหล็ก เครื่องดัดเหล็ก นะคะ แล้วก็นี่เลยตัวสายจี้ปูน และพิเศษสำหรับโปรโมชั่นภายในงานสถาปนิกนะคะบูธ OPOR ใครที่มาถ่ายรูปแชะและแชร์นะคะ ก็รับไปเลยค่ะ มีกระเป๋ามีเสื้อแล้วก็มีตลับเมตร อย่าลืมมาที่บูธ OPOR กันเยอะๆนะคะ